สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเด็กดีฮักถิ่น Channel นะคะ วันนี้จะพาทุกคนเก็บหมากเม่าซึ่งเรามีอยู่หนึ่งต้นหลังบ้านนั่นเองนะคะ ตอนนี้เขามีลูกดกดำแบบนี้ค่ะ กลัวว่าจะร่วงหมดนะคะ แม่อ้อยก็เลยจะเก็บเขามาแปรรูปเป็นไวน์ผลไม้นั่นเองค่ะ ตอนนี้เราก็คัดเอาลูกดำๆนะคะ เพื่อที่จะให้น้ำไวน์ของเรานั้นมีสีดำสวยเหมือนไวน์องุ่นค่ะหลังจากนั้นนะคะเราก็เอามาทำความสะอาดล้างประมาณ สองถึงสาม น้ำค่ะ หลังจากเราล้างหมากเม่าของเราได้ หนึ่ง กิโลกรัมแล้วนะคะ เราก็มาเตรียมอุปกรณ์ที่จะจัดทำไวน์หมากเม่าของเราเลยค่ะ ตอนนี้แม่อ้อยก็เตรียมยีสต์สำหรับทำไวน์ผลไม้แบบนี้นะคะ ขนาด ห้า กรัมสั่งจากออนไลน์ก็ได้นะทุกคนแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะคะ แนะนำให้เป็นน้ำตาลทรายขาวเพื่อสีของไวน์ของเราจะได้ไม่เปลี่ยนนะคะ แล้วก็หม้อสำหรับต้มไวน์นั่นเองค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือบรรจุภัณฑ์หรือขวดที่เราเตรียมไว้ แนะนำให้เป็นขวดแก้วนะคะ แม่อ้อยจะใช้เครื่องปั่นในการบดผลไม้นะคะ แล้วก็ถังสำหรับหมัก หมากเม่าของเรานะคะ อ๋อ ลืมไปต้องเตรียมน้ำไว้ด้วยนะคะ ประมาณ หก ลิตรค่ะ เมื่ออุปกรณ์ของเราครบ เราก็ไปทำการปั่นหมากเม่าของเราเลยค่ะ เติมน้ำที่เตรียมไว้นะคะ ใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นแบบนี้เบาๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ไปเทลงภาชนะใส่หม้อของเราค่ะ ปั่นให้หมดที่เตรียมไว้ หนึ่ง กิโลนะคะ แล้วก็เติมน้ำทั้งหมด หก ลิตรค่ะ นำมาต้มจนเดือด แล้วก็เติมน้ำตาลทราย หนึ่ง กิโลกรัมลงไปเลยจ้า เมื่อทุกคนเติมน้ำตาลทรายลงไปแล้วนะคะ ให้รีบคนเลยนะคะ อย่าปล่อยให้เขานอนก้นหม้อนะคะ เพราะว่าน้ำตาลเขาจะไหม้แล้วมีกลิ่น จะทำให้รสชาติไวน์ของเราเสียนะคะ พอเราต้มไปสักพักคนให้น้ำตาลละลายค่ะ ให้เราปิดแก๊สหรือว่าพักหม้อของเราเอาไว้จนน้ำเย็นนะคะ แล้วเราก็มาเทคยีสต์กันเลยค่ะ ตักน้ำไวน์ของเราใส่แก้วประมาณ สอง ช้อน สอง ทัพพีนะคะ เติมยีสต์ที่เราเตรียมมา สอง ช้อนชาเล็กๆแบบนี้นะคะ ลงไปในแก้วเพื่อเทคยีสต์ เทลงไปแบบนี้แล้วก็คนให้ละลายนะคะ เราจะพักยีสต์ของเราประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีค่ะ หลังจากเราเทคยีสต์เอาไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีแล้วนะคะ จะสังเกตว่ายีสต์เขาจะฟูเป็นฟองแบบนี้เลยนะคะ แสดงว่ายีสต์ของเราใช้ได้นะคะ สามารถใช้ทำไวน์ได้เลยค่ะ แต่ถ้ายีสต์ไม่เป็นฟองแบบนี้แสดงว่ายีสต์นั้นใช้ไม่ได้นะคะทุกคน ให้เราเทยีสต์ของเรานะคะ ลงไปในหม้อไวน์ของเราเลยค่ะ เสร็จแล้วให้คน ให้ยีสต์ของเรากระจายให้ทั่วหม้อนะคะ คนแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เตรียมถังที่เราจะหมักไวน์นะคะ เอาไว้ได้เลยค่ะ หลังจากคนยีสต์จนทั่วหม้อของเราแล้วนะคะ เราก็เตรียมภาชนะที่เราจะหมักค่ะ วันนี้ก็ใช้ถังแบบนี้เลยนะคะ เทน้ำไวน์ของเราลงไปในถังให้เต็มเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะปิดฝาแค่หลวมๆเท่านั้น เน้นย้ำว่าให้ปิดแค่หลวมๆเท่านั้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดแรงดันเกินไปค่ะ แล้วก็นำถังของเรานะคะ ไปเก็บไว้ในที่มืดๆค่ะ จะหมักไว้ สี่ถึงห้า คืน หรือเป็นเดือนก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกเลยจ้า อ้อยใช้เวลาหมักประมาณ สิบสอง วันนะคะ ทุกคน หมักตั้งแต่วันที่ สิบสอง เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ตอนนี้ก็วันที่ ยี่สิบสี่ ตอนแรกตั้งใจว่าจะหมักแค่ สิบ คืน แต่ว่าลืมนะคะ เราก็เอาไวน์ที่เราหมักไว้นะคะ มากรองกากเขาออกนะคะ ภาชนะที่เตรียมก็คือกระชอน แล้วก็ผ้าขาวบางนะคะ ใช้ผ้าขาวบางสะอาดนะคะ วางทับกระชอนแบบนี้ จากนั้นก็เทไวน์ของเราลงไปนะคะ เราจะกรองเอาเฉพาะน้ำของไวน์นะคะ ส่วนตัวกาก เราก็สามารถเอาไปทิ้งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเราก็เอาน้ำไวน์ที่ได้นะคะ มาต้มอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะใช้ความร้อนฆ่ายีสต์ไม่ให้เขาทำงานต่อนะคะ ให้ทุกคนเตรียมน้ำตาลทรายขาวไว้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ หรือว่าถ้าถ้าใครชอบหวานเนี่ยก็สามารถใส่เป็นหนึ่งกิโลกรัมได้เลยค่ะ ตอนนี้น้ำเริ่มเดือดอ้อยก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะ ให้เราคนจนน้ำตาลทรายละลายแล้วก็ปิดไฟนะคะ ปิดหม้อ แล้วก็ปล่อยให้เย็น แล้วก็กรอกลงภาชนะที่เราเตรียมไว้ได้เลยค่ะ และนี่ก็คือไวน์หมากเม่าที่ได้นะคะ เราจะบรรจุใส่ขวดเหล้าหรือว่าขวดเปล่าที่เป็นแก้วหรือว่าขวดพลาสติกนะคะ ถ้าเป็นขวดพลาสติกแนะนำให้แช่ตู้เอาไว้นะทุกคน ถ้าเป็นขวดแก้วก็สามารถเก็บไว้ข้างนอกได้ค่ะ ปิดฝาให้แน่นนะคะ ก็สามารถเก็บไว้ดื่มได้นานหลายเดือนค่ะ เดี๋ยวจะเทน้ำไวน์ให้ดูสีสันนะคะ นี่คือสีของไวน์หมากเม่าของเราค่ะ จะเป็นสีออกแดงเข้มนะคะ ออกม่วงๆนะคะ เหมือนไวน์องุ่น ถ้าทุกคนอยากให้มีแอลกอฮอล์แรงๆ แนะนำให้หมักนานๆนะคะ จะเป็นเดือนสองเดือนหรือว่าหมักไว้เป็นปีแล้วค่อยเอามาต้ม แล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ สำหรับการทำไวน์หมากเม่านะคะ เด็กดีฮักถิ่นก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ